สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้มาพบกับนะครับบ่าวก๊อปนะครับ ทางช่องบ้านสวนแม่ปอ Channel นะครับพี่น้อง วันนี้ก็ครับมาตัดนะครับดูกมันนะครับ ตัดดูกมันนะครับ ตัดทิ้งนะครับใส่เครื่องตัดหญ้าตัด วันนี้ครับจะพาพี่น้องมาเบิ่ง มันสำปะหลังนะครับ ว่าพื้นที่ข้างหลังผมนี่ครับมันจะเป็นหินนะครับ แล้วก็จะพาพี่น้องเบิ่งว่ามันหัวมันใหญ่ปานไหนนะครับ ปกติพื้นที่เป็นหินเป็นหินลูกรังเนี่ยครับมันจะบ่ค่อยใหญ่บ่ค่อยโตนะครับ มื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบใดเนาะ ก็จะพาขุดเบิ่งนะครับ พี่น้อง แล้วก็ สูตรก็คือใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ แล้วก็สูตร15เนาะพี่น้อง ปกติพื้นที่ตรงนี้นะครับ มันก็ จะบ่ค่อยเป็นหัวดีปานใดนะครับ ทุกปีทุกปีก็จะหญ้าเต็มนะครับมื้อนี้ก็ เฮ็ดหลายๆอย่างหลายๆสูตรนะครับ พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับพี่น้อง ก็อันนี้ก็เป็นนะครับน้ำมันไหลถากมานะครับ พี่น้อง เป็นหัวนะครับกะโหลกเคลีอันนี้มัน ก็อายุ8 เดือนแล้วนะครับ พี่น้อง8 เดือนนะครับ นี่ครับ เป็นหินนะครับ พี่น้อง ลักษณะก็เป็นหินตับควายตับงัวเขาเอิ้นแหละครับเนาะพี่น้อง ปลูกของกับว่างามนะครับ ดินแบบนี้นะครับ แต่ว่า ถ้า ลงไปข้างใต้พูดมันก็จะเป็นดินทรายแล้วครับ พี่น้อง เพราะว่า แต่ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ พื้นที่ข้างบนก็เป็นดินทรายกันนะครับ แล้วที่นี่ฝนตกชะนะครับ ไหลลงไปเลยหินก็เลยโผล่ขึ้นมานะครับ นี่ครับต้นน้อยๆนี่พี่น้อง เบากอบอีขุดหัวลงได้ นะครับ เดี๋ยว ตัดไปตรง ขุดเบื้องหัวเลยนะครับ พี่น้อง ครับพี่น้องครับ การนะครับขุดออกมาเบื้องแล้วนะครับ หัวกะ สมกับต้นเพิ่นแหละครับเนาะ ต้นบ่ใหญ่หัวกะ บ่ใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่ากับ พอได้อยู่ครับกับพื้นที่ที่เป็นหินเนาะพี่น้อง แต่ว่าคัน ต้นใดเพิ่นใหญ่เพิ่นก็จะหัวใหญ่กว่านี้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็มาตัดนะครับ ตัดทิ้งนะครับ ใส่เครื่องตัดหญ้าครับใบวงเดือนนะครับ พี่น้อง ตัดนี่ก็ตัดได้2 ชั่วโมงแล้วครับนี่ น้ำมันถังหนึ่งพอดีครับ ได้หลายเติบ นะครับ พี่น้อง เป็นหินเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ตรงคัน หัวนี่ผัดยาวครับพี่น้องรุ่นน้อยๆครับแต่เป็นทางยาวแล้วครับพี่น้องดู ยางยาวครับพี่น้องครับ คือว่ามันหากินเนาะครับเป็นหินเนาะอันไหนมีสารอาหารมันก็หากินไปนะครับพี่น้อง แปลงนี้นะครับที่ว่าถ่ายลงวิดีโอ คลิป ฉีดยาคุ้มผสมยาฆ่าหญ้านะครับพี่น้องก็ฉีดได้พูดแล้วครับนี่ จนถึงปัจจุบันนี้มันก็ยังเกลี้ยงอยู่นะครับแปลนอยู่นะครับพี่น้อง บางพื้นที่ก็ มีแหน่นะครับ ครับ พาพี่น้องเบิ่งเพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ บ่าวกอล์ฟไปเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีหยังให้เบิ่งอีกนะครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ